นี้มาร้านอาหารรสเด็ดนะคะ ป้าเจนอาหารตามสั่ง นี่ร้านเขาจะอยู่ริมแม่น้ำตรงนี้
อำเภอเมืองจังหวัดชัยนาทค่ะที่นี่
อันนี้เรียกริมแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ ริมแม่น้ำเจ้าพระยา มีกระชังปลาด้วยตรงนี้ มีเลี้ยงปลาด้วย ฝั่งนู้นจะเป็นอำเภอเมืองนะคะ
อำเภอเมืองจังหวัดชัยนาทฝั่งตรงข้ามนะคะ
ร้านป้าเจนครัวริมน้ำอาหาร มีถนัดแดกมาด้วยนะ แล้วก็นั่งรออาหารสั่งอาหารไปแล้ว เดี๋ยวรอก่อน มาแล้วค่ะ
อันนี้มันเบาหวิวเนี่ยพลาสติกสวย
อันนี้จะเป็นหมูกะปิ
แต่พระเขาทำนะมันไม่ใช่ของเล่นนะเนี่ยของพระนะ
อันนี้จะเป็นไส้อ่อน กระเทียมพริกไทย
งาแท้ไม่ไม่ยากไม่
เขาบอกว่า
งา
ยาก
หมูกะปิอร่อยนะ
แค่ตำรวจจับมา
แม่หมูอ่ะ
เดี๋ยวต้องลองชิม
คดข้าวที่
แม่หมู
ชิมก่อน ลองชิมสิครับ
เออ
อร่อยไหม
มา
นี่หมู
ครับ
กดฮะ
ตักเลยฮะยายอ่ะเปิดยังไงวะเนี่ย
บินหมุน
อ๋อหมุนอ๋อไม่เคยอ่ะไป
เนี่ยเดี๋ยวสั่งให้
อร่อยอยู่
หัวลอยอ่ะ
มีลูกเล็กผมมีลูกเล็กอยู่เล็กนี้แต่มันเหมือนกันเนี่ย
แต่ประมาณรสเค็ม
ล่ะ
นี่เก็บความร้อนดีนะเนี่ยหม้อเนี่ยโอ้ย
ถ้าใครชอบเค็มอ่ะ อันนี้อะไรเอ่ย
ขอบคุณครับวางเลยฮะ
อันนี้ไส้ตัน
ครับ
อันนี้ยำไส้ตัน
เอาไว้แล้วจะตักกันเอง อร่อยกว่าหยิบไปเลย
เดี๋ยวแม่ก็หยิบให้ลูก
แล้วอย่างนี้เลยอ่ะ
อร่อยใช่ไหม
อร่อยมาก
อ๋อยายตุ๋ยบอกอร่อย การันตีความอร่อยแล้ว
อร่อยอร่อย ทำเหมือนบ้านเราทำเลย
อืม
เนี่ย
ใหญ่ ได้
เฮ้ยอร่อยกว่าไปกินที่ถึงนั่นอีกว่า
อันนี้กุ้งแช่น้ำปลา
นี่อร่อยจริงอร่อยจริง
เพื่อนพ่อจะตักข้าวให้นี่
ทุกทีลุกที3 โมง
กินข้าวให้หมดนี่แล้วก็
3:30 4 โมงกินข้าวแล้วลูกข้าว
เนี่ย
เล่นเกมได้
มันไม่ได้กิน
เล่นเกมได้
อนุญาตให้เล่นเกมได้
ครับ
โอเคนะครับ อร่อยไหมตาชาย
อร่อย
การันตีใช่ไหม
การันตีแค่หมูแล้ว อร่อยแล้ว
อร่อย
อ๋อยายตุ๋ยบอกว่าอร่อยก็แสดงว่าใช้ได้
อยู่อย่างนี้ไม่ต้องไปกินของทะเลก็ได้
เนี่ยค่ะก็จะมีคนมาแล้ว
กินของแบบนี้อร่อยดีเนาะ
ก็มีขิงด้วยอ่ะกินขิงกลับด้วย
พอเย็นแล้วก็มีคนมา
อืม
อันนี้อะไรนะป๊าป๊า หมูกะปิ
หมูกระเทียม
หมูกะปิ
หมูกะปิ แต่ว่าเขาจะมีน้ำจิ้มมาจิ้ม
เอออร่อยเนี่ยหมูกะปิแสดงว่านี่มีชื่อแล้วเนี่ย ใช้ได้เลย ยุพินส่งกับข้าวให้ดูทุกวันเลย วันนี้ก็ส่งไอ้นั่นมาผัดกะเพราแล้วมา
เอานี่ยายกุ้งแช่
จ้ะ
อร่อยกว่าร้านนั้นเลย
เรียนหมดครับ ตอนนี้คือ
เดี๋ยวจะกินยำไส้ตัน ยำไส้ตันเขาก็อร่อย
กูเกิลเอาอีก
มาละ
โอ้ยตกใจเลยพูดนะ
วางเลยฮะ ขอบคุณครับ
อันนี้ไส้ตัน
กูเกิล กำลังร้อนๆเงี้ยนี่เลย เด็ดเลยเด็ด
เด็ด อันนี้ต้มยำอะไรฮะแม่
นี่ต้มยำปลาคังค่ะ
อ๋อมันไม่ได้สั่งไก่บ้านไง
เหมือนเดิม
โทรไปบอกไอ้ผมบอกลูกปลาเขาจะมารับพ่อก็ไปดิ
สั่งค่ะ สั่งกะเพราไก่
มันคุยกับใครมาเราละคุยกับลูกอีแหววอะ ลูกเล็ก ไออาร์ตไงเล็กนะ
ต้มยำปลาคัง
ต้มยำปลาคัง
พอเข้ากับไอ้ธงกันจังเลยนะ ญาติพี่น้อง
ผมชอบที่มีขิงมาให้เนี่ยชอบจัด เอาพริกออกก่อนนะยายกินไม่ได้พริก
ขิงนี่รักษาโรคได้เยอะนะ
ยาย
น้ำขิงนะ
อืม
เห็น
เนี่ยมันจะแบบ
ไม่
ครับเอาค่ะ
ชมพู่ ขิง
เดี๋ยว ผมฟังหมอพูดนะ มันบอกกินดี คนผู้ใหญ่ก็กินได้ผู้โต
ผม พ่อพูดถูกอร่อย
ไหนพ่อพูดถูก
กูเกิล
เขา
นี่ยิ่งอร่อยใหญ่เลยเนี่ยจริง
ไม่
อันนี้ยิ่งอร่อย
คุณพ่อสิลูก
ไม่ครับผม
อืม
หมูอร่อย
เขาไม่มี เอาเลยฮะตาตักไปเลยฮะ
กุ้งแช่กุ้งแช่ของเขาก็อร่อย
ป๊าป๊าครับ ป๊าป๊า
อร่อยเลย
กุ้งแช่น้ำปลา
อ่า
ป๊าครับอย่าลืมพาผมไปนะ
ครับลูก ครับ มันมีสั่งไก่อะไรฮะ
ผัดกะเพราค่ะ
อ๋อ
อย่าลืมพาผมไปไหนที่มีไฟตรงโน้นนะ
วัด
มาแล้วค่ะ
อยากได้หมูอ่ะ
อันนี้กะเพราไก่ใช่ไหมคะ
ขอบคุณนะครับ
อยากได้หมูอยากได้หมู
ครับผม
ป๊าป๊าวางหน่อยป๊าป๊า
อยากได้หมู
ยังไงหมูลูก
นี่ไงขยับเนี่ย
วางเลยฮะตาวางเลยฮะ วางเลย
อันนี้ไม่ต้องจิ้มแล้วเนี่ย
กะเพราไก่ก็น่ากิน
อันนี้ไม่ต้องจิ้มมันสบาย นะ
ไม่เอากินแต่เนี่ย
เค็มมาแล้วพอเหมาะนี้
อุ้ยถูกใจยายตุ๋ยนะเนี่ย
อร่อยไหมยาย
ต้มจืดก็อร่อยค่ะ
อร่อยทุกอย่าง
น่า
รสชาติดี
ไม่ไกลด้วยนะมันเลยมันทำเหมือนบ้านเรา
อืม
มันได้หลาย
อร่อยทุกอย่าง
รสชาติเหมือนกันเนี่ย
มันก็
นานๆได้ยินยายตุ๋ยพูดว่าอร่อยทุกอย่าง
บ้าน มันก็แถวแถวบ้าน อ๋อต้องไปอีก
ต้มจืดก็อร่อยนะคะ รสชาติดี
ขอบคุณครับผม
โรงแรมกูเกิล
โรงแรมอะไรมันใหญ่เลยนะเนี่ย
ต้มจืด
อ้าวคน
หนุนตาต้มจืด
ป๊าป๊าครับ
ครับลูก
นั่นมันโรงแรมหรือบ้านนะคะไม่มี
เดี๋ยวคลิปหน้าไปไหนเดี๋ยวก็จะมาลงให้ดูอีก
โรงแรมเขาบอกอยู่ว่าโรงแรมครับ
พี่ผมอยากอยู่โรงแรมอ่ะ
ทีหนึ่งนะคะคลิปหน้า แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ อร่อยค่ะอร่อยตบท้ายด้วยความอร่อย
อร่อย
พี่บอกว่าอยากกินหมู
ก็นั่งกินบ๊ายบายบ๊ายบา
อร่อยมากอ
อร่อยครับ
ย
ร่อยมาก
บ๊ายบาย
อร่อย
อร่อยมาก